ดีละสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่นอ้องฟังไปเพื่อกันสุข,ขู่สุขคนว่าสิเป็นทางฝังไทยและฟังลาวรือจากทางประเทศก็ยินดีต้อนรับกสู่ซ่องของเบ้าเก้าสู่ชีวิตพ่อแม่พี่นอ้องอ่ะเนาะโดยในสําหรับมันนี่กระทา่งบาก้าสภพาพี่พ่อ้มงมาหาทางแม่น้องไอเดียครับน้องไอเดียกันเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะเนาะกับแม่น้องพลอยกันพ่อแม่พี่น้องอ่ะเนาะโดยกเดี๋ยวทางบาก้าสิพาพี่พ่อ้องไปหาทางแม่น้องพลอยกับแม่น้องไอเดียกันเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะเนาะโดย กะพ่อเก่ากะมื้อเช้านี่กะบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะกะทาง่อเก่ากะกราบขอโทษขออภัยนพี่น้องกันเบิดกัสักครู่สคนพี่น้องเนาะา่กบ่สบายมือเช้านี่พี่น้อง้า่เก่ากได้กินยาลงไปแน่พี่น้องเนาะกา่เก่ากสิมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเมือเช้านี่บ่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้องเนาะดหัวในจันอยทาง่เก่ากเอ่อกินยกินยาคือส้ๆในจันอยพี่น้องเนาะ เอ๋อโอเคพี่น้องพี่น้อยเนาะบอกว่าลายใหญ่ห้างพี่น้องเพื่อประกันเสียเวลาพี่น้อยเนาะไปทักทายสบายดีทั้งแม่น้องพวายแล้วก็แม่น้องไอเดียกันเลยเพื่อนพี่น้องไปกันเลยทั้งว่าก็าวกระโบ้เจ้ากรเพิ่์นมาอย่างพี่น้อยเนาะอืมเพิ่์นกับอยู่ทั้งเพื่อนแม่น้องพวายเพื่อนละพี่น้องเยบุบบนก้าวขากวดพี่น้อยเนาะเพิ่์นกวดแล้วมีหมามานอนบันเล chắc mẹ nông khoai bắp cải <tôi> nhảy phía chắc mẹ nông khoai bắp cải nhảy nhàng đấy phía nó ah rất là thoải mái rất là dễ bài đi, là thoải mái rất là dễ nó rất đi. เดยอเดนั่นล้มาเสียหยาจะปลูกักบวาเสียยาจะปลูกพักบ่นี่นะดียดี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 กับพอดีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาหาทางบัก้าอยู่เพิ่นว่ายให้แม่น้องควอยปลูกพักแน่เพิ่นว่าพี่น้องเอยกัพอดีแม่น้องควอยปกาเซียหยาเพิ่นจะปลูกพักพี่น้องเอยเนาะออดีดีดีจะเห้จังบุดูแลลูกน้ยแม่นละ เยเจ็ดเท่าหน่อยเอาละอ๋อพอนอนว่าตอนนี <laughs> ้นะนออเียพ่นกกอยู่องเยลองลองหัวน้องต่ำไหเด้อก็ดีแล้วครับจังบอด้ซื้อบอด้ซื้อเพื่อนเอากับพอเห็ดได้ากเฮ็ดเห็ดไ้มันเล็กมันหน่อยละ เอเนี่ยีลวนยก็พอดีทั้งเดียวทั้งโมกาชีตัดไม่ให้แม่ค่อยให้เปนเห็ดพักพี่น่อยนาะเหปลูกเห็ดวนพักอะไรพี่น้องเลยเชียร์เช้าพี่บันี้นะโดยเชากรเช้าอือเดียวเล่นดลด โบเฮ็ดใหญ่ก็ได้เฮ็ดพอแต่เขาพอได้เก็บพอได้ใส่จุใส่แจวนี่แหละเอาศัยนานๆกับพ่อจะทำว่าการศึกษาหาทางแม่น้องไอเดียพี่น้อยน้องไอเดียกินข้าวกินน้ำหรือว่ามันนี่โดยกับพอดีทางเอฟซีกับหลายคนหลายคนเพื่อให้บอกก้าวมาหาน้องไอเดียเด้อเพื่อนนะทางว่าก้าวจะไปถ่ายพุ่นถ่ายพี่พี่น้อยนะ ตื่นแล้วฮะเจะ้าเสียเป็นบ่นอน้อ,นอยเดียวอือทางน่อยเดี๋ยวเสียหนาพี่น้องเยใครจะดอกเสียเลี้ยงบัเสียข้าวด๊อกนี่นเลยนะยังบัเสียข้าวสุกดอกนี่เสียหนาเป็นราชนาสาวอืม อันนี้กิจกรรเสียบ่อ่ะ,ะ,ออะดีดีดีใส่สระสาเาดีด๋ยวจะกินดีโด้ <laughs> แล้แลทวทำกิบกรรมอย่างมาหาทางแม่นอกเดียวพี่นอ้อยเดี๋ยวสามารถถามเพื่อนสบายดีบาก้าวเลยสบายดีอาเป็นยังจะขึ้นจ,จอยเลยเมื่อยนั่งรถ เมื่อนั่งรถเลยไม่ได้กินข้าวชองมื้อเลยวันกินบะแซ่บนั่งรถแล้วมะก้าเลยเลยก<ๆ>ินกระน้ำอ่ะจะมาแต่ไทยเพราะนี่นะแม่หาซีมาฮอดนี่กินมาฮอดกับพ่อกับซาบุนเลย,ยเลยอ่ะจะมาอย่างเท่นนี่นะมาขึ้นเฮือนนอกไอเดียแล้วก็มาเยี่ยมน,นอกไอเดียพอ่ยยอ,อเลยได้ยินอันเห็นทั้งเห็นอยู่ในคลิปลนะว่าแมน่นอันนอกไอเดียว่าอันซีึ้นเฮือนนะ ก็เลยไม่น no so so uh ้อยเดี๋ยวไปติดตั้งใจมาเป็นเงิ่อนราการชีได้เดินชิได้ไปหาเงินอีกเลยอล้วจะคือเที่ยวไปเที่ยวมาแบบจะอันนี้วกสนามันกะเบิดเงินและเนี่ยนะเบ็ดเงินก็อย่าแล้วเต็มใจเต็มใจสิเหตุเพื่อลูกเลยมาครับมาเข้ามาซาวนี่ติเข้าร้องนึ่งนี่นะร้องนึ่งไปกินข้าวกันแล้วกินข้าวกันยังนะเป็นไก่ใหญ่ ออ๋ปีงไกเเ่เรา,เาจะมาขึ้นเฮือนเนาะก็เดี๋ยวมาอย่างทางมาก้ากับบูจักพี่น้อยการทงมาก้ากับบสบายพี่น้อยนอนอยู่กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนพี่น้อยเนาะการในการมาไปเ,เห็นยินข่าวว่าเอา้าแม่น้องอเดียมาว่ะอ้าพึ่นมาแยางวัวนียนะเลยอยากมาหาถามเพื่อนพี่น้อยเนาะ อันเมื่อนั้นกับอันเท่าไอเดียกับโทอันโทนลำสาบัวอันโทามาว่ะชิขึ้เพื่อนได้แม่เอ้ยว่ะบ้อว่ะการไม่น่าไอเดียกับบริจิตต้าแม่แล้วเขาบว่าบ,าบ,าบมีโทรศัพท์โทรศัพท์ตายแล้วเอาไปแ<ไ>ปลงโทรศัพท์ตัวนั้นค่ะไปแปลงแล้วก็ตายอีกบริจิต้ก็เลยบ่มีเงนเิน,น,นแปลงก็เลยยะก็ว่าครั้งแรกก็ว่าเซีัน ทางบ่กกากรษะให้ทางแม่น้องไอเดียพักผ่อนพี่น้อยเนาะดยเให้ทางแม่น้องไอเดียพักผ่อนสบายตานสบายใจเราบวกกากศีรษะทางน้องไอเดียเสียหนาเลยพี่น้อยเนาะดอ่ะอ่าสบายดีแม่น้องเดียโดยโอ้น่องไอเดียพวกกากเสียหนาอยู่พี่น้องเอเดียโอ้ดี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  จะกินข้าวกับมันปิ้งไก่ใหญ่มาหน่อยเดียวยจะเสียยืนห่มเนี่ยอย่าอยู่ในแดดได้หน่อยเดียวเด้อ้ปาไปเสียถ้าผู้ปราชุดัวเพื่อผู้ป้าให้มันแป,นปดปะเดี๋ยวทางพ่อเก่าจะพาพี่พาน้องไปเบื้องน้องไอเดียผมเสียใหญาพี่นอ้อยได้ย้อนอยู่ได้เนี่ยพี่น้อย này mình chỉ ở nhà đâu đây cho xe cắt sao kem tại sao Rồi nó đi à? à mới bao? เสียมเหล็กมหน่อยเนาะอาจารย์ปพรงเฮียนบอ้น่อหน่อยเดียวโดยเอาองเี้ยนไปกับเขาอยอ่บ่ละเขาอ๋อจาถ่าจเจาหูจักว่าแม่จะสิมาบ้อเจจะจหูจักบนวะอ๋อแม่บัวบอกบ่อ๋อทางสบัวบอกเพิ่นหน่อยเนาะ

เลยทางสาวแก้มเพิ่นกลับเพิ่นกัญญานำลูกเพิ่นพี่น้อยเนาะทางแม่น้อยเดียรกัทางพ่อก,ก็ปล่อยเพิ่นพักผ่อนแะก่อนพี่น้อยเพิ่นหากันมาหอดพี่น้อยเนาะลูกเพิ่นก็ะหายอยู่แอะแอะอยู่พี่น้อยอ๋อพี่น้อยอาบน้ำวะคนน้อยอาบน้ำ Cần hành mà nằm thì nói chia sí, lạnh chúng ta pháo có thể đưa đi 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 Xé đi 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 นั but, logical, ่งจักมื้ออยากสิได้คือถือเจ้าน้อยเดียวโนเดี๋ยวบ่ฮู้จักบ่น้อยอ๋อเด็กน้อยเพิ่นบ่จักพี่น้อยเนาะโตชมแม่น้องฮ้อยเพิ่นกะเอาลูกไปน้ําน้ําพี่น้องเอ้ยกาคนน้อยก็ให้แน่จักหน่อยพี่น้องเมื่อกี้นี้เอาเสื้อผ้าเพิ่นน้อย ทังคุณจะไปไกวดว้านนอยเดียวน,นี่ทางพี่นะกวดได้ด้วกวดจูดได้ด้วนี่นะทางพี่นะนี่ทางพี่นี่มันหยามันปงลายมันเสียรถทางนี้เหนื่อลยละอ้าวเหนื่อยไวแท้หากาเสียหายาเหนื่อยไวแท้นี่นะนอ,นอ๋อเสือแบททำไแน่ยบ่ ยังนั่งหักไรล่ะยังนั่งหักไรเปื้อนนะมันเปื้อนยังนั่งหักอา่ามื่อยแล้วก็ะยาเมื่อยแล้วก็อ่ะมาสบายดีก่อนอ่ะทางว่าก็กระสสบายดีมือเก้าด้วยพี่หน้อยเดียวเพิ่งกระเสียหนาเพิ่งกระมื่อยแล้วพี่น้อยทางปล่อยเพิ่งพักพอน้อยเน,ยนาะให้เพิ่งหาอาหนำนนั้นอันนี อ๋อเพื่นเสียหนาบ่อเจ็ดส่นพักกันพี่น้อยแม่น้องพลอยกับน้องไอเดียกับพ่อตู้พี่น้อยเนาะเพื่นเสียหน่าพี่ผลงานเพื่นแต่เศร้าพี่น้อยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะจากสำหรับคลิปนี้ก็ทางว่าก็จะขับมา h o มก่อนพี่น้อยแดดแดด สำหรับคลิปนี้ทางวาก้ากสีและอัมลาพระเจ้าพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบเพาอกันระหว่างกันคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางวาก้าฝากพีฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจทางวาก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยถ้าว่าวาก้าว่าผิดพลาดประการใดทางวาก้าก็ขอโทษขออภัยทนำพีนำน้องกันเวิร์ดกันสกู๊ดสุดคนเวิร์ดกันสุบองสบอนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยทางวาก้าขอขอบคุณขอบคุณทางเอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับเบิลับซอม แต่ต้นจนจบเราบอกคำโฆษณาไปพี่น้องเนานะโดยสำหรับคลิปนี้ทางว่าก้สิได้อับลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพเพาะระวังคลิปหนักกันต่อไปพ่อแมนะ่พี่น้องเนาะก่อนรับลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าเก้าเขาเก้าคำว่า,วา,วา,บาสบายดีพี่น้องสบายดี